นี่ครับ ลูกๆ เฮาม่างเวที แต่ว่าตอนนี้ฝนตกมาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าพยากรณ์อากาศน่ะบอกว่ามื้อนี้ฝนสิตกเบิดมื้อนะครับ ฝนสิตกเบิดมื้อนะครับ มื้อคืนนี้มารอดตอนเกือบๆ ตี 2 นะครับ ประมาณตี 1 40 นาทีนะครับ เล่นต่อบ่ได้ ฝนตกหนักนะครับ นี่คือทีมงานลูกคำผุนเฮาครับพี่น้องครับ สิได้ม่างเวที สิได้กลับบ้านนะครับ ลำโพงเครื่องเสียงนะครับ เฮาใส่ของเก่านะครับ ใส่ของเดิมๆ นะครับ มีแต่โมดิฟายดอกลำโพงส่ำนั้นนะครับ ส่วนจอ LED ก็คืออยู่ในระบบเก่าอยู่นะครับ ทีนี้สิเปลี่ยนก็สิเป็นแต่มิกเป็นอนาล็อกเป็นตัวใหม่นะครับ เสียงสิเป็นจั่งใดนั่นก็รอให้พี่น้องต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ต้องให้พี่น้องมาพิสูจน์กันนะครับ นี่ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ฝนตกเปียกบ่ยอดคือเก่าครับผม แต่ว่าก็สู้ต่อนะครับ สำหรับลูกคำผุนเฮา ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเวทีก็ดีนะครับ ที่สถานที่ตรงนี้มันเป็นปูนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดินนะเรียบร้อย <laughs> นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นดินนะครับ ส่วนลูกๆ ทีมงานหมอลำไปแล้วครับ ไปขึ้นรถบัสแล้ว ไปขึ้นรถบัสแล้วนะครับ เตรียมเดินทางกลับบ้านนะครับ ด้านหลังเวทีก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่แหละครับ ถ้าฝนตกก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่ากะผ่านมาด้วยดีนะครับ ผ่านมาด้วยดีนะครับ ผ่านมาด้วยดีนะครับ ผ่านมาด้วยดี พร้อม กลับบ้านเฮา
ครับ
กลับบ้านแล้วครับ เบิ่งเทิงเวทีนะครับ กลับบ้านเฮาอย่างเดียวครับวันนี้ครับ ตั้งเวทีอยู่บ้าน ระบบไฟกะเมื่อคืนกะถามว่าพอใจนะครับ พอใจ เพราะว่าบ่ทันได้ซ้อมเมื่อเที่ยได้พี่น้อง นี่แหละคือเอามาซ้อมครับลูกๆ นี่ครับ เก็บวิธีการซ้อม เก็บนะครับ ซ้อมเก็บ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะ คนผู้น้อย
แต่ปานนั้นไฟก็ทันได้ใส่อีก
<laughs> ยังเหลืออีกเดี๋ยวนี้เราคาดหลังมาทันได้ใส่นะ อันนี้ถือว่าซ้อมมื้อแรกนะครับ หรือมาเล่นมื้อแรก ถือว่ามาทดสอบนำนะครับ ไฟก็บ่ทันได้ใส่อีกหลายตัวอยู่ครับ ถือว่าซ้อมมื้อแรก ถือว่าซ้อมมื้อแรกนะครับ ลูกๆ ทุกคนสู้นะครับ ตากฝนอีกแล้วนะครับ โอเค ทั้งพี่ เอาเต้นไปลูก เต้นไป เต้นไป เนี่ย เอา นะครับ อันนี้คือการซ้อมนะครับพี่น้อง คือการซ้อมนะ ซ้อม
ดึงตัวนี้ออกไปข้างนอก ดึงตัวนี้
ชุดนี้ยังเป็นชุดเก่าอยู่ครับ ชุดนี้ยังเป็นชุดเก่าอยู่ มั่นใจในขุมพลังของอเมเจอร์ ข้างล่างก็จะเป็นวาเทคนะครับ นี่นะครับ สไตล์เฮานะครับ ด้านหลังก็สิประมาณนี้ เอา มื้อแรก แหกมันไปแล้วนะครับ ทดสอบไปแล้ว ฝนตก <laughs> เอา กลับบ้านเฮาครับพี่น้อง พุ้นละ โรงเรียนบ้านกุดบักเห็บ ตำบลโนนสะอาด อำเภอเวียงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 4 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 4 วันที่ 4 พ้อกันครับ มื้อนี้ติดตั้งไฟไปประมาณ 70% นะครับ 70-80% ส่วนอีก 20% บ่ทันได้ติดตั้งครับ <laughs> อ่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ วันที่ 4 พ้อกันครับพี่น้อง ที่โรงเรียนบ้านกุดบักเห็บครับ